สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ก็จะพาทุกคนไปขูด หวย New Mexico lottery นะคะ ตัวนี้เป็นราคา สอง ดอลนะคะ ถ้าถูกก็ถูกถึง ห้าพัน เหรียญเลยนะคะ เป็นของ Cash อ่า Brace นะคะ เป็นของ Cash Brace เนาะ ตัวนี้นะคะ ก็อ่านกติกาให้เรียบร้อยนะคะ ดูกติกาของเขานะคะว่าเขาบอกยังไงมั่งนะคะอ่ากติกาของเขาก็จะเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังยังไง รับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เผื่อคนไทยที่มาอยู่ในต่างแดนอยากลุ้นโชคลุ้นหวยนะคะ lottery นี้ถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกานะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขูดที่ winning number กันก่อนนะคะ ไปดูหมายเลขของเรานะคะ ว่าหมายเลขของเราเนี่ยจะมีอยู่ในนี้ไหมนะอ่าหรือไม่งั้นทุกคนก็ขูดข้างล่างก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไอ้นี่นะคะ ถ้าใครเล่นเป็นแล้วเนาะอ่า ก็ขูดตรงนี้ทีหลังก็ได้นะคะอ่าหรือใครยังเพิ่งจะหัดเล่นนะก็ขูดตัวนี้ก่อนก็นะคะ เพื่อดู number ของตัวเองเนาะแล้วก็มาขูดข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะได้ลุ้นด้วยอ่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขูด winning number นะคะ หลังจากที่เราอ่านกติกาเรียบร้อยแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ winning number หมายเลข ที่ออกก็คือหมายเลข สิบหก กับ สิบห้า นะคะ อยู่ในกล่องของเรา หมายเลขของเรานะคะ สิบหก กับ สิบห้า เพราะฉะนั้นในตัวเงินตัวนี้นะคะ เราจะต้องมีหมายเลข สิบหก กับ ห้า เท่านั้นนะคะ หมายเลข หก กับ สิบห้า มีไหมนะคะ ไม่มีนะคะ สิบเจ็ด หมายเลขหนึ่ง ไม่มีอีกแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขสอง หมายเลขสิบเก้า ขอให้มีเด้อนะคะ ขอให้ได้เด้อ ขอให้โดน โอ้ยนะ ไม่ได้นะคะทุกคน อันแรก อันสุดท้ายก็ไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ มันไม่มีหมายเลขไหนที่แมทกันเลยนะคะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นไม่วินนะคะ เพราะว่ามันไม่มีหมายเลขไหนที่แมทกันเนาะ เอาละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะ วันนี้รถก็แค่มา ขูดหวยอเมริกาเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ที่ขูดหวยที่อยากขูดหวยที่ เห็น ลักษณะแบบเดียวกันนะคะ มันจะเล่นแบบเดียวกันค่ะทุกคน แต่ว่ามันคนละชื่อแค่นั้นเองนะคะ แค่ดู Winning number แค่ดูหมายเลขของเรานะคะ ที่มันจะถูกนะคะ อยู่ในกล่องนี้นะคะ มันจะมี หนึ่ง ตัว สอง ตัวถึง หก ตัวขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ตั๋วที่เราซื้อมานะคะ ก็มาดูข้างล่างนี้ว่ามันมีไหมนะคะ ถ้ามันไม่มีก็คือมันไม่มีเหมือนกันก็คือไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะะถ้ามันมีนะคะ ก็ขูดดูด้านล่างเนาะ มันก็จะเป็นจำนวนที่บอกจำนวนเงินที่บอกนะคะ ถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องขูดนะ <laughs> ยังไงก็ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ ไปแล้วนะคะ